ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา จากนี้ไปคุณจะได้รับฟังรายการสบายสบาย โดยนันประพัฒน์เฉลิมศิลป์หิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสบายสบายทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เจอกันเป็นประจำวันอาทิตย์ช่วง 9:15 น.ถึง 11 น.กับเรื่องราวของสุขภาพสิ่งแวดล้อมและก็การมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะเราจะเจอกันในช่วงเวลาแรกนะคะกับเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมในช่วงโลกสีเขียวและต่อด้วยเรื่องราวน่ารู้จากสภากาชาดไทยส่วนชั่วโมงที่2นั้นจะเน้นเรื่องราวของสุขภาพโดยศาสตร์การแพทย์ทางเลือกและก็ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพทั่วไปค่ะและแน่นอนที่สุดค่ะช่วงแรกของรายการเรามารับฟังกันนะคะว่าโลกสีเขียววันนี้มีอะไรมาฝากกันไปรับฟังกันเลยค่ะ
ช่วงโลกสีเขียว
และยังอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะกับรายการสบายๆกับโฟนนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญในช่วงโลกสีเขียวค่ะคุณผู้ฟังคะในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยทั่วโลกก็ตระหนักรู้ในเรื่องราวของงานด้านสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้นนะคะแล้วก็เรื่องของคาร์บอนเครดิตก็กลายเป็นสิ่งที่พูดถึงกันมากขึ้นมากขึ้นด้วยแล้วก็มีเรื่องของภาษีคาร์บอนเกิดขึ้นด้วยหลายๆคนอาจจะได้ยินคำนี้บ่อยๆคาร์บอนเครดิตคาร์บอนเครดิตแต่ก็ยังอาจจะยังไม่เข้าใจตรงนี้นักเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเพราะว่าต่อไปมันจะมีคำนี้แล้วก็คำว่าภาษีคาร์บอนให้คุณผู้ฟังได้ยินอีกบ่อยๆนะคะวันนี้เราจะได้พูดคุยกับนักวิจัยอาวุโสและรักษาการผู้จัดการฝ่ายฉลากเขียวและฉลากสิ่งแวดล้อมดร.ถนอมลาภรัชวัฒน์อยู่กับเรานะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องของคาร์บอนเครดิตนะคะก็ถ้าคนทำงานด้านสิ่งแวดล้อมนี่ก็ค่อนข้างจะคุ้นชินนะคะแต่คนที่ไม่ได้ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมอาจจะคุ้นว่าเคยได้ยินแต่ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรทบทวนกันนิดนึงค่ะว่าคาร์บอนเครดิตคืออะไรและมันมีความสำคัญยังไงคะ
คาร์บอนเครดิตมีความสำคัญมากเลยนะคะ ในการที่จะ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือทำให้อากาศเราสะอาดมากขึ้น แล้วก็ให้ผู้ประกอบการที่มีการส่งสินค้าออกต่างประเทศเนี่ยหันมาใส่ใจในกระบวนการผลิตของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะคือมันเป็นกฎกติกาใช่ไหมในการที่จะให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยปล่อยคาร์บอนหรือทำลายสิ่งแวดล้อมได้ปริมาณเท่าไหร่มันมีเกณฑ์ถูกต้องไหมคะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณปล่อยแล้วไม่ถึงเกณฑ์ไอ้ตรงที่ปล่อยไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยมันเป็นส่วนต่างที่คุณจะเอามาใช้ประโยชน์หรือขายต่อให้กับบริษัทอื่นๆได้อันนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ตรงนี้คือประชาชนเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจกันเรื่องนี้หรอกค่ะ <laughs> นะคะว่ามันหมายถึงอะไรรู้แต่ว่ามันเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมแต่ว่ารายละเอียด detail ตรงเนี้ยคือถ้าไม่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมก็คือจะไม่เข้าใจรู้แต่ว่าอ๋อมันเป็นเรื่องของคาร์บอนเครดิตถ้าสมมุติเราปล่อยเยอะๆมันไม่ดีเขาก็จะรู้กันแค่นี้ ชาวบ้านโทรมาหาดิฉันประจำเลยบอกว่าคุยเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยอ๋อมันดีนะคะแต่ฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ก็ <chuckles> อาจจะต้องให้อธิบายกันนิดนึงเพราะว่าชาวบ้านไม่เข้าใจเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้ยินนะบ่อยมากเลยฉลากเขียวคาร์บอนเครดิตและอื่นๆแต่ว่าไม่เคยรู้สักทีว่ามันคืออะไรจะเข้าใจแต่ฉลากประหยัดไฟทุกที
อ๋อค่ะ
<chuckles> เพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องขยายความในการที่จะทำให้เขาเข้าใจว่ามันคืออะไรเป็นภาษาง่ายๆกันนิดนึงอะนะคะสรุปแล้วคาร์บอนเครดิตเนี่ยคือตัวชี้วัดในการที่เราจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ในปริมาณหนึ่งตามหลักเกณฑ์ที่ทางสากลกำหนดถูกไหมคะ
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ คือถ้ามันเป็นภาษาทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะหรือภาษาของทางด้านมนุษยชนเนี่ยเขาจะหมายถึงสิทธิ หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจกที่ ออกสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
หรืออันที่เนื่องมาจากกิจกรรมส่วนบุคคลหรือกิจกรรมขององค์กรที่ได้ดำเนินโครงการหรือมาตรการต่างๆแล้วเนี่ยนำไปสู่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะโดยวิธีอย่างถ้าตัวเองปล่อยแล้วไม่มีวิธีลดเนี้ยเราก็อาจจะมีการเรื่องของการไปซื้อหรือการขายให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เขามีการปล่อยแล้วเขาลดไม่ได้แต่เราลดได้อย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะก็แล้วและข้อดีของเจ้าคาร์บอนเครดิตนี่ก็คือถ้าเกณฑ์เขาสมมุติกำหนดว่าเอาไว้5เราทำได้แค่3เรายังไม่ถึงเกณฑ์ไอ้ส่วนต่างที่เหลือ2เนี่ยเราขายให้คนอื่นได้เอามาใช้เป็นประโยชน์ให้กับองค์กรของเราได้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะมันจะเกิดกับเขาเรียกว่าอะไรในประเทศที่กำลังพัฒนาเนาะบางประเทศเนี่ยเทคโนโลยีหรือ
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมเขาอาจจะยังไม่พร้อมมันทำให้ประเทศพวกนี้ไม่สามารถลดก๊าซเรือนกระจกตามเป้าที่วางไว้ดังนั้นก็เลยมีการเกิดขึ้นคาร์บอนเครดิตเกิดขึ้นว่าอาจจะต้องไปซื้อจากหน่วยงานที่สามารถเขามีการลดคาร์บอนแล้วเขามีตัวที่สามารถขายให้กับเราได้นะคะ
อืม อาค่ะคล้ายๆกับมีตังค์10บาทเราใช้กับเขาบอกให้เก็บออม5บาทแต่เราเก็บออมไปแล้ว7บาทคนนั้นเพราะฉะนั้นประเทศอื่นก็เอามายืมของเราไปใช้ได้ ในลักษณะแบบนั้นเออเราก็หยิบยืมกันมันก็เลยเรียกกันว่าคาร์บอนเครดิตคราวนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่หรือว่ามันเป็นเครื่องมือทางการตลาดตัวหนึ่งก็ได้อะค่ะมันเป็น market mechanism ตัวหนึ่งที่ให้เอามาเล่นในการตลาดในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา โอ้ค่ะแล้วในเรื่องของคาร์บอนเครดิตเนี่ยเมืองไทยของเราก็มีหน่วยงานในการที่จะดูแลนั่นคือองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกซึ่งอันนี้ก็คือมีหน้าที่เหมือนกับว่าเก็บตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องของคาร์บอนเครดิตของหน่วยงานต่างๆถูกต้องนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ คราวนี้มาถึงเรื่องของสิ่งที่เราจะคุยกัน เพราะว่าถือว่าเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันที่ตอนนี้มันมีเรื่องของภาษีคาร์บอนเกิดขึ้นมา แล้วก็มีการยกระดับการควบคุมสินค้าคาร์บอนนะคะ ที่เขาเรียกกันว่าเป็น Carbon Border Adjustment Mechanism เขาเรียกกันเป็นตัวย่อว่า CBAM ฟังแล้วมันยากๆเนาะคุณผู้ฟังคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาฟังเป็นภาษาง่ายๆว่าไอ้เจ้าที่บอกว่าการเก็บภาษีคาร์บอนในลักษณะของการยกระดับการควบคุมสินค้าคาร์บอนเนี่ยมันคืออะไรแล้วมันทำไมต้องทำไอ้เจ้าตัวเนี้ยไอ้ CBAM เนี่ยทำไมต้องทำยังไงคะ
ค่ะได้ค่ะ CBAM นี่ถ้าเรียกกันในภาษาเป็น ศัพท์ก็อาจจะเรียกกันว่า CBAM ก็ได้นะคะ
ค่ะ
อาจจะไม่ได้เรียกไปตาม wording ที่มันเป็นตัว C ตัว B ตัว A ตัว A ตัว M มันคือ CBAM CBAM ตัวนี้ก็คือ Carbon Border Adjustment Mechanism คือ Mechanism ถ้าจำความหมายก็คือมันเป็น กลยุทธ์หรือยุทธศาสตร์ตัวหนึ่งนะคะที่อยู่ภายใต้กรอบนโยบายของยุโรป ในยุโรปเนี่ยมันก็จะมีนโยบายหรือยุทธศาสตร์ค่อนข้างเยอะเลย แต่ในนี้เขาจะเรียกว่า European Green Deal เป็นการวางยุทธศาสตร์ในกลุ่มของสหภาพยุโรปนะคะ โดยผู้นำในหลายประเทศเนี่ยมาร่วมมือกันในการจัดการตัว climate change ที่เกิดขึ้นนะคะ เพื่อสร้างสังคมที่มั่นคงบนพื้นฐานของเศรษฐกิจที่ทันสมัย ที่เกิดจากการใช้ทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความยั่งยืนนะคะ ตัวนี้มีจุดหมายนะคะ คือจะจุดหมายเนี่ยยังไงต้องลดก๊าซเรือนกระจกในกลุ่มของสหภาพยุโรปเนี่ยให้ได้ลงถึง 55% ภายในปี 2030 นะคะ จากเทียบจากปีฐานในปี 1990 ในการลดลงเนี่ยมันจะต้องมีปีฐานให้เทียบว่าจะลดลงเทียบกับปีไหนหรืออย่างไรที่สหภาพยุโรปเนี่ยใช้ปีฐาน 1990 ในการลด แล้วก็เพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์หรือเรียกกันว่า Net Zero นะคะในปี 2550 ก็มีการออกแบบนโยบายเยอะแยะไปหมดเลย มีการทำเป้าหมายเยอะแยะไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงสิทธิการซื้อขายที่ว่ากันด้วยเรื่องของคาร์บอนเครดิต การส่งเสริมการคมนาคมสีเขียวทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศ หรือการกำหนดอัตราภาษีธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือกำหนดสัดส่วนการใช้พลังงานทดแทน รวมถึงการตั้งเป้าหมายการดูดซับเรือนกระจก และหนึ่งในนั้นก็คือการออกมาตรการ CBAM หรือที่เรียกกันว่า CBAM ตัวนี้ค่ะ ซึ่ง CBAM ตัวนี้ เขาก็จะเอามาเป็นข้อตกลงในการปรับราคาคาร์บอนก่อนข้ามพรมแดน ก็คือต่อไปนี้ถ้าจะส่งของขายในกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยก็ต้องมีการรายงานเรื่อง CBAM และตอนนี้มีผลบังคับใช้แล้วนะคะ บังคับใช้ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ พอบอกว่าสินค้าที่จะมีมาตรการ CBAM นะคะเราก็ต้องมานั่งดูอีกใช่ไหมว่ามันเป็นสินค้ากลุ่มไหน และเดี๋ยวเราต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าไอ้มาตรการ
ค่ะ
CBAM เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันมีความสำคัญยังไงกับกลุ่มสินค้ากลุ่มนั้นเรามายกตัวอย่างให้เห็นดีกว่าสินค้ากลุ่มไหนที่เข้ามาตรการ CBAM แล้วเราเอามาตรการนั้นมาใช้ยังไงยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ CBAM นะคะเรามาดูกันว่ามันคืออะไรมันสำคัญอย่างไร CBAM เนี่ยค่อนข้างสำคัญเพราะเป็นส่วนหนึ่งในมาตรการ Fit for 55 ภายใต้นโยบายของ European Green Deal ที่ยุโรปเขามีเป้าหมายก็คืออาจจะเคยได้ยินแล้วเราจะไปเทียบเป้าหมายถึง Net Zero ได้ยังไงกลุ่มยุโรปเขาก็มีการรวมตัวว่าเขาจะต้องลดก๊าซเรือนกระจกให้ได้เขาเลยเกิดตัว CBAM ตัวนี้ CBAM ตัวนี้ทำมาเพื่อสร้างความเท่าเทียมกับต้นทุนราคาคาร์บอนระหว่างสินค้าภายในกลุ่มของ EU นะคะว่าจะมีการซื้อขายว่าจะมีการปล่อยเท่าไหร่สินค้านี้ปล่อยออกไปเยอะแล้วคุณจะทำยังไงเพื่อให้มันเอามาทดแทนและถ้าใครไม่มีปล่อยเลยเป็นคนดีเนี้ยเราสามารถขายให้เพื่อนได้ไหมหรืออยู่อย่างไรเพื่อเป็นประเทศคู่ค้าในการ กับยุโรปเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างจริงจังนะคะตรงนี้ ค่ะแล้วก็ในกลุ่มสหการในกลุ่มกรรมาธิการยุโรปเนี่ยก็มีการเสนอร่าง CBAM ให้กับกลุ่มสภายุโรปไปแล้วตั้งแต่ปี 65 แล้วก็มีเริ่มมีข้อตกลงมามีการบังคับใช้ตรงนี้ให้สอดคล้องกับการเก็บค่าธรรมเนียมใน CBAM นะคะซึ่งอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราเริ่มต้นตั้งแต่ 1 ตุลาคมและเขาก็จะมีผลบังคับใช้หลายๆกลุ่มผลิตภัณฑ์อย่างเต็มรูปแบบเนี่ยในปีพ.ศ. 2577 ทีนี้อย่างที่ทาง ผู้ฟังหรือทางพิธีกรสงสัยว่ามันเกี่ยวกับมาตรการสินค้ากลุ่มใดได้บ้างนะคะเริ่มต้นเนี่ยปัจจุบันก็มีประเภทสินค้าที่อยู่ในขอบเขตของมาตรการ CBAM เนี่ยอยู่7รายการด้วยกันที่เขาเป็นเริ่มต้นตั้งแต่1ตุลาคม 66 ที่ประกาศไปแล้วเมื่อไม่นานมานี้อันแรกก็คืออลูมิเนียมที่ จะส่งสินค้าไปขายในกลุ่มยุโรปเนี่ยก็ต้องมีการรายงานเรื่องการปล่อย CO2 ในรูปแบบของ CBAM เหล็กและเหล็กกล้าปูนซีเมนต์หวีไฟฟ้าไฮโดรเจนและผลิตภัณฑ์ปลายน้ำอื่นๆนะคะที่จะเกิดขึ้นถามว่าทำไมถึงเริ่มต้นในกลุ่มอุตสาหกรรมพวกนี้ถ้ากลับไปดูรายงานผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมแล้วกลุ่มอุตสาหกรรมพวกนี้นะคะมีสถิติการใช้พลังงานและปล่อย CO2 ค่อนข้างสูงเขาก็เลยมีการควบคุมสินค้าทั้งหมด7รายการนี้ก่อนนะคะและในอนาคตอันใกล้เนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีการกำหนดรวมเคมีภัณฑ์และโพลิเมอร์ต่างๆให้อยู่ภายใต้มาตรการนี้นะคะในช่วงของปีพ.ศ. 20ค.ศ. 2026 จนถึงค.ศ. 2027 และในปี 2030 เนี่ยก็คาดการณ์ว่าจะครอบคลุมทุกกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่มีการส่งออกไปขายยังกลุ่มประเทศ EU หรือกลุ่มยุโรปนะคะ
ค่ะ แล้วตัวอย่างของสินค้าที่ใช้ CBAM เป็นยังไงเราวัดค่าสิ่งแวดล้อมยังไง อยากเห็นตัวอย่างที่ชัดๆนิดหนึ่งอะค่ะจะได้อธิบายและเข้าใจนิดหนึ่งอะค่ะ
ค่ะก็ตัว CBAM เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการรายงานข้อมูลนะคะว่าของตัวเองเนี่ยที่จะเข้าไปจำหน่ายหรือผู้นำเข้าหรืออะไรเงี้ยจะต้องมีการรายงานปริมาณก๊าซเรือนกระจกนะคะซึ่งเป็นข้อมูลปริมาณก๊าซเรือนกระจกดังกล่าวก็ต้องถูกรับรองด้วยผู้ตรวจสอบที่ถูกต้องก็คือมีเรื่องของคนที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ตรวจสอบกับ CBAM ที่จะมาตรวจสอบในปัจจุบันเนี่ยที่มีการบังคับใช้1ตุลาคมเนี่ยค่ะก็ยัง ให้รายงานก่อนว่าตัวเองปล่อยที่เท่าไหร่ นะคะตรงนี้ปล่อยใน
เอาตัวอย่างสินค้าเลยได้ไหมคะอย่างเช่นอะไรกลุ่มไหนมันปล่อยที่เท่าไรอะไรอย่างเงี้ยอา
อย่างเช่น อย่างเช่นเหล็กกล้าเนี่ยค่ะเหล็กเส้นเนี่ยค่ะก็อาจจะมีการรายงานว่าตัวเองเนี่ยปล่อยอยู่ที่ 0.49 กิโลกรัม CO2 นะคะของตันผลิตเหล็กตรงนี้ก็จะเป็นรายงานตัวเองว่าปล่อยที่เท่าไหร่แต่ในอนาคตเขาก็จะมีการบังคับแล้วว่า ถ้าปล่อยออกมาเกิน1ตัน CO2 เนี่ยจะต้องเสียเงินเท่าไหร่หรือมีการรับรองการซื้อขายกัน ปัจจุบันมีการตัวเองเหล็กอลูมิเนียมเนี่ยเวลาจะส่งขายหรือปูนซีเมนต์ต้องรายงานตัวเองเป็นรายงานผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยชนิดก๊าซก็คือ CO2 ปล่อยที่เท่าไหร่ อย่างนี้ค่ะ
เออค่ะแล้วเกณฑ์ที่เราจะรู้ได้ว่าคือแต่ละสินค้าเขาจะต้องรู้ของตัวเองใช่ไหมคะว่าแม็กซิมัมของเขาเกณฑ์สุดๆของเขาเนี่ยคือเขาห้ามเกินเท่านี้ถ้าเขาเกินแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ใช่ ค่ะก็ถ้าเกินนะคะจะมีวิธีการจัดงานหรือถ้าฝ่าฝืนไม่รายงานข้อมูลต่อเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเขาก็จะมีโทษปรับระหว่างนะคะ10 ถึง 50 ยูโรต่อตันคาร์บอนหรือถึงขั้นไม่มีการนำเข้าผลิตภัณฑ์นั้นจากประเทศอื่น ที่เข้าสู่กลุ่มยุโรปได้เลยค่ะ
ค่ะการออกมาตรการแบบนี้มาเนี่ยนะคะเขากำหนดเป้าหมายเอาไว้เพื่ออะไรเหรอคะ
มาตรการนี้นะคะก็อย่างที่เราเคยได้ยินนะว่าโลกเราอุณหภูมิสูงขึ้นร้อนมากขึ้นแล้วก็มีเรื่องของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากมายไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือได้ยินทางขั้วโลกเหนือนี่น้ำแข็งละลายนะคะสุดท้ายแล้วเป้าหมายเนี้ยมันก็คือมีเป้าหมายเดียวกันก็คือเพื่อลดก๊าซเรือนกระจกสุทธินะคะอย่างน้อยลง55%ในปีค.ศ.
ค่ะ
2030 เมื่อเทียบกับก๊าซเรือนกระจกในปีค.ศ. 1990 และสุดท้ายนะคะเขาก็จะลดลงเหลือศูนย์หรือที่ได้ยินเรียกกันติดปากหรือว่า Net Zero ภายในปีค.ศ. 2050 นี่คือเป้าหมายของมาตรการ CBAM ที่จะมีการบังคับใช้ทั้งปัจจุบันและในอนาคตค่ะ
ค่ะ แล้วมาตรการพวกนี้เนี่ยคือจัดอยู่ในยุโรปแล้วไม่ทราบว่ามันมีผลกระทบต่อทางไทยของเราไหมคะ
ค่ะประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งนะคะที่มีอุตสาหกรรมหลายรูปแบบเลยแล้วก็เป็นประเทศไทยเนี่ยก็ยังจะมีการส่งออกไม่ว่าจะเป็นเหล็กไม่ว่าจะเป็นปูนหรือสินค้าอลูมิเนียมที่กล่าวถึงในช่วงต้นแล้วนะคะก็มีการส่งสินค้าออกไปทางยุโรปมากยิ่งขึ้นเลยแต่จากการดำเนินการตามมาตรฐานของ CBAM เนี่ยนะคะทำให้ผู้นำเข้าสินค้าเนี่ยมีต้นทุนมากขึ้นในการที่จะต้องซื้อใบรับรองหรือมีการคำนวณของผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะว่าจะมีการปล่อยเท่าไหร่แล้วถ้าบางกลุ่มเนี่ยค่ะก็จะต้องมีการลด วิธีการลดหรือถ้าไม่มีการทำอะไรเงี้ยผู้นำเข้าอาจจะลดการนำสินค้าลงหรือแม้แต่ผู้บริโภคภายใน EU เองเนี่ยก็อาจจะหันกลับมาใช้สินค้าในกลุ่มของเขาเองไม่มีการนำเข้าเนื่องจากมันมีต้นทุนเพิ่มขึ้นเพราะประเทศผู้นำเข้าก็ต้องมีการทำรายงานมีการวิจัยวิเคราะห์เพื่อที่จะรายงานผล การปล่อยก๊าซเรือนกระจกก็ส่งผลให้ต้องมีต้นทุนในการที่จะส่งสินค้าออกประเทศผู้นำเข้าก็มีต้นทุนที่จะนำเข้าเขาก็เลยอาจจะหันกลับมาใช้สินค้าในประเทศตัวเองซึ่งมันอาจจะมีผลกระทบต่อประเทศไทยในเรื่องของการขายสินค้าหรือราคาสินค้าที่มันมีราคาค่อนข้างสูงขึ้นส่งผลให้สินค้านั้นเนี่ย มาตรฐานทางด้านสิ่งแวดล้อมก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ย้ายอาจจะมีการย้ายไปทางตลาดอื่นที่ไม่มีมาตรการเหล่านี้ควบคุมค่ะ
แล้วอย่างสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยอะค่ะเราจะมีส่วนร่วมในการที่จะสนับสนุนมาตรการนี้ยังไงคะมันจะต้องเกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยหรือเปล่าหรือยังไงเอ่ย
ค่ะ CBAM แน่นอนค่ะมีหลายกลุ่มอุตสาหกรรมที่เริ่มเตรียมความพร้อมและเกิดขึ้นกับประเทศไทยในมุมของสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยในฝ่ายของฉลากเขียวและฉลากสิ่งแวดล้อมก็มีการพัฒนาฉลากตัวใหม่ที่เรียกกันว่า EPD หรือ Environmental Product Declaration นะคะเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนมาตรการ CBAM เพื่อเป้าหมายในการสนับสนุนให้องค์กรธุรกิจในไทยเนี่ยสามารถปรับปรุงกระบวนการผลิตให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมรวมทั้งการช่วยการลดก๊าซเรือนกระจกและลดโลกร้อนได้อย่างยั่งยืนเพื่อให้มี Sustainable Living ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ
อืมค่ะ ก็หวังว่าในอนาคตของเรานะคะก็จะมีเรื่องราวของ CBAM เข้ามาแล้วก็คงจะหน่วยงานแล้วก็ผู้ประกอบการก็คงจะต้องศึกษาแล้วก็เพราะว่ามันจะต้องมีการค้าระหว่างประเทศนะคะเรื่องนี้ถ้าสมมุติว่าในต่างประเทศเขากำหนดเอาไว้และเราไม่ทำมันก็จะไปส่งออกไปในตลาดต่างประเทศก็ลำบากถูกต้องนะคะมันก็จะมีผลต่อเนื่องกันมาค่ะมีอะไรอยากฝากไว้เกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
CBAM ตรงนี้อีกไหมคะ
ก็ อยากให้ทางผู้บริโภคนะคะเข้าใจในตัวของมาตรการ CBAM ที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยในการลดผลกระทบจากก๊าซเรือนกระจกเพื่อนำไปสู่เป้าหมายในเรื่องของ Net Zero ทางยุโรปมีการเกิดขึ้นแล้วในเรื่องของมาตรการนี้ไทยก็มีการเตรียมความพร้อมในกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆทั้งนี้ก็อยากให้ผู้บริโภคนี้ก็หันมาสนใจในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทางอ้อมร่วมกันด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้ทางรายการก็ต้องขอบคุณค่ะ วิทยากรของเรานะคะ ดร.ถนอมลาภ รัชวัฒน์นักวิจัยอาวุโสและรักษาการผู้จัดการฝ่ายฉลากเขียวและฉลากสิ่งแวดล้อมของสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยค่ะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ